สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นั่งปอกหน่อไม้สด พี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักของเราให้มา หลายหน่อเลย เราก็จะเอาอ่อนๆ ไปต้มจืดกิน ส่วนเปลือกเราก็เอาไปทำปุ๋ยหมัก นั่งปอก ปวดเข่าเลย <laughs> อืม พามาดูหน่อไม้สด เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มจืด นี่ทำปุ๋ยหมักดีนะ เนี่ยเอาไปหมัก ทำปุ๋ยหมัก ทำหมักแบบสามกิโลตอนน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล ใส่น้ำให้ทุ่มๆหมักไว้เดือนหนึ่ง แล้วไปรดราดต้นไม้ จะทำให้ต้นไม้แตกกอดี พวกสารอาหารต่างๆที่อยู่ในหน่อไม้อะ เห็นหน่อไม้ไหม เขาแตกกอดี เพราะฉะนั้นในตัวหน่อไม้เขาจะมีสารที่จะสร้างหน่อสร้างอะไรเงี้ย หาข้อมูลเยอะๆเด้อ ไปแล้ว งานเยอะ แค่นี้นะ